จอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กไอ้ข้างเคียงได้บัน
อืม ครับ
บ้านหลังนั้นกูเห็นได้ว่าไปปฏิบัติอยู่ดอกมือแล้วก็เถียงกันคือเก่าเถียงกันคือเก่า
อืม
นั่น
อ้าว อันนี้มัน อันนี้จริง ๆ นะแม่ ยิ่งนะ ปฏิบัติยิ่ง มันยิ่งทำให้เห็นว่า เอ่อ เราจะสู้กับไอ้ ไอ้กิเลสตัวนี้ได้ไหม
แม่นมันออกมาให้
ครับ ครับ
รู้ทันมันอ่ะไอ้ที่เราไม่รู้ทันมันบั่นก็ไปเสวยคือยังไม่เล่านี่แหละ
อืม
เออ
ถูก
เป็นจังสั้น
ครับ
ถ้าคุณปฏิบัติจริงๆให้รู้จริงก่อนค่อยกลับไป
ครับ
เออไม่ใช่แค่มาดูวันเดียวสองวัน ต้องส่งอารมณ์กับกับหลวงพ่อก่อน
ครับ
เออส่งอารมณ์พอรู้ว่ามันมาอย่างนี้ควรว่าอย่างนี้มันมาอย่างนี้ควรว่าอย่างนี้
ครับ
นั่นแหละคือการสอนของผู้ที่สอน
ครับ
แต่พวกคุณมาปั๊บ ไม่แหละ
อืม
แค่ห้าหกเจ็ดวันบางคนไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็มีก
ครับ
็ ก็ก็มันติดน้ำเต็มแก้วเนาะไปฟังตรงนู้นตรงนี้เนาะเออ
อา ใช่ ไอ้นี่ถูกต้อง
เอออีกจริง
ถูกต้อง
แม่ถึงบอกว่าน้ำเต็มแก้วนี่พวกไปมากๆเลยคือน้ำเต็มแก้ว
ครับ
มันไปก๊อปทางนั่นก๊อปทางนี่
อืม
คนนี้พูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้มันก็ว่าเขาก็เลยว่า เขาก็จะพูดแต่เรื่องของของผู้ที่ว่านะเขาไม่ได้ปฏิบัติดิ
ครับ
เขาก็มาเล่าเรื่องของพระองค์นั้นว่าจังซี่พระองค์นี้ว่าจังซี่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติหรอกไปฟังแล้วก็มาพูดกันนี่คือความจริง
ครับ อืม เนี่ย สภาวะธรรมมันไม่เกิด
ลองไปคุณลองทำสิทำตามที่ท่านพูดน่ะ
ครับ
ท่านพูดว่ายังไงให้ดูกายดูใจคุณก็มาดูซะสิแล้วคุณก็จะได้ผลเหมือนกัน
ครับ
เออ ไม่ได้ยินแต่เขาพูดว่ะ
ครับ
ไม่ไม่ได้ยินตัวเองพูดว่ะ
อืม
ไม่สังเกตเลยโอ้ มันก็เลย ผู้ที่คอยดูเราอยู่ เขาก็ไม่ศรัทธาเราเลย
ครับ
นี่คือความจริง
ครับ
อย่างเงี้ยอยู่ว่าคือหาแต่เนาะขี้ไล่ก็เก่าเนาะพวกมาอยู่วัดนี่ก็ได้เขาก็ว่าคือกันนี่ก็เลย
อืม
แม่ก็ได้ยินเป็นลาคือกันเด้
<chuckles>
มันบ่ได้ยินเด้
ครับ
ไปอยู่อีหยังหนีใช่แม่ไปอยู่หยังไม่ไปอยู่แห่งหายก็เก่า
ครับ
โอ้ แม่นเรามันออกมาเนาะ
ครับ
แต่ที่จริงเขาให้ออกมาปัดทิ้ง
ครับ
อืมมาล้างสัญญาเดิมที่เราเคยเป็นที่นิสัยเดิมๆของเรานั่นแหละ
ครับ
นิสัยดีก็ใช่เดิมนิสัยไม่ดีก็ใช่เดิมเหมือนกันนะ
ครับ
อ้าว นั่นแหละแต่คุณไม่คุณไม่เข้าใจบ้านี่
ครับ
ก็ทำตามมันดินั่นมันก็เกิดเรื่อง
ครับ
แล้วใครจะศรัทธาคุณ
ถูก
นั่น
เนี่ย
สำหรับแม่ว่าใครจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็ตาม ถึงเราจะรู้ก็ตาม แม่จะไม่สนใจตรงนั้น
ครับ
อืม บอกแล้วเขาไม่เชื่อเราก็เฉยซะ
ถูก
คนที่เขามีบุญเขาทำตามเองหรอก
ครับ
เขาไม่มีบุญก็เรื่องของเขา
ครับ
แล้วก็เฉยละบัดเนี่ย บอกได้อยู่ครั้งหนึ่งสองครั้งเท่านั้นแหละถ้าครั้งที่สามไม่จะหยุดเลย
ครับ ครับ
คือถึงยังไงเขาก็ไม่เชื่อ
อืม
นั่นคือตัวของเขา
ครับ
เราจะไปแบกกิเลสใครทั้งนั้น
ครับ
สำหรับแม่ จะไปแบกทำไมตั้งแต่ตัวเองก็เอายากอยู่เนาะ
ถูกครับแม่ <chuckles> ของเราก็เกินแล้ว
อืม ของเราก็เกินแล้ว
ครับ
แทบจะไม่ทันด้วยซ้ำไป
<chuckles>
เออเขาก็เลยต้องปล่อยวาง
ใช่ ครับ
อืมนั่นมันคือตัวเขา นั่นมันคือกิเลสเขา
ครับ
อืมเราก็ มองไปถึงคิดถึงไปถึงนู่นแล้วพระพุทธเจ้าท่านยังช่วยกันไม่ได้ทั้งหมดเนาะ
ครับ
เราก็แค่นี้มันก็จบเลย
ใช่ครับแม่
มันก็เลยจบที่เราละบัดนี้ มันจบที่เราได้บัดนี้ แต่แต่ปฏิบัติมาที่แรกๆจริงๆอ่ะมันจะมีความรู้สึกอย่างพวกคุณคุณเป็น
ครับ
ที่บอกว่าอยากสอนอย่างนั้นนี่แม่ก็เหมือนกัน
ครับ
เพราะเรารู้มามันเป็นสิ่งดีได้คุณเอ๋ย
เออ
แต่ผู้ที่ฟังเราต่างหากเรา
ครับ
เขามองเราอย่างไงรู้ไหม
ครับ
เมื่อก่อนคุณก็เป็นอย่างเขานั่นแหละ
อืม
แต่คุณไปปฏิบัติปฏิบัติมาได้บ้านี่รู้สึกว่าคุณเป็นของแปลก
ครับ
มาแสดงให้เขาดูเขาก็มองหน้าเหมือนคุณเป็นบ้า
อืม ใช่
นี่คือความจริง
ครับ
พอเรารู้ได้สติว่าโอ้เราไม่เหมือนเขาเราก็นิ่งซะความนิ่งของคุณนั่นแหละจะทำให้คุณข้ามไปได้ทุกอย่าง
ถูก ถูก
อืมเขาเขามองอย่างนี้เราก็กลับไปนึกสิว่าเออ
ครับ
มันแมนคือเขาว่าอีเนาะเพราะว่าแม่แม่มีความรู้สึกอย่างนี้ไง
ครับ ครับ
แม่ก็ดูแน่บางคนก็เอ้ยอียายคนนั้นมันบวชมาแต่ใส่บุญมันแมนวะเนาะนุ่งสิ้นก็เขินเขิน
อืม
เออชุดอะไรก็ไม่รู้หัวโล้นๆทำงานอยู่นั้นทั้งวัน
ครับ
ใช่หรือเปล่าวะ พูดก็พูดแต่ว่าคือบ้าค่ะขนาดเลยวะ
อืม
ทำเตียกจะได้บุญ แม่ได้ยินกับหูแล้วก็ตับตาด้วย
ครับ
แต่แม่ก็ปะทะอยู่บ้างเด้ทีแรก
ครับ
โอ้มานี่แม่ก็มาหวนดูตัวเองเด้ โอ้มันใช่ มันใช่จริงๆแค่อย่างเหมือนเขาพูดจริงๆแม่ก็ยอมรับสิ่งนั้นๆมันก็เลยเฉย
<chuckles> ครับ อืม
มึงจะพูดอะไรมาก็พูดทั้งแหละคนพ่อคนแม่ไปพูดเลย
อืม
มันก็เฉยเพราะว่าเราไม่สนใจเขาไง
ครับ
อืมเออมันใช่อย่างเขาพูดนี่ เราเป็นของเปียก เราก็อยู่เฉยๆของเราบ้าน
ครับ
มันเลยนิ่ง
เพราะจิตมันไม่ส่งออกแล้วมันก็
ไม่คือเรานิ่งแล้วแต่มาที่แรกมันก็มีอาการอย่างพวกคุณเป็นนั่นแหละพวกคุณที่เขาพูดกันอยู่นั่นน่ะแม่ถึงฟังดูฟังดูไม่ใช่แม่ไม่รู้ดิเพราะว่าทุกคนมันมันจะมีตรงนี้หมด
ครับ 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 ใช่
แต่มันจะมากจะน้อย แค่นั้น
ครับ
มันจะ มันจะหลงนานหรือไม่หลงนานนี่คือความจริง
ครับ
บางคนนี่ สิบยี่สิบปีจนตายก็มี
ครับ
แม่เห็น สิบปีก็ยังเหมือนเดิม
ปัญญาไม่เกิด
ก็ไม่รู้ล่ะมันเป็นอย่างนั้น
ครับ ใช่
แม่สังเกตโอ้ เราก็โอ้เมื่อไหร่เนาะ ก็แค่เนี้ยมันไปช่วยอะไรไม่ได้
ครับ
อืม
ใช่ครับแม่
ไม่ใช่ว่าเราจะไปนี่มันมันมีความสงสารกันอยู่ก็เขาก็อยากได้นะคุณ
อืม
แต่ มันมีกรรมเขาบังอยู่แม่ก็เลยว่าเมื่อไหร่เนาะนั่น
ครับ ครับ
มันจะไม่มีความโกรธใครเลยป่ะเมื่อไหร่เนาะ
ครับ
นั่นเห็นป่ะ มันเป็นกรรมบังเขาอยู่ อืม
ครับ
มันก็เลยเส้นผมยังบังภูเขาอยู่
ครับ
ไม่ใช่ว่าพวกคุณรู้มาแล้วคุณจะจบยัง
ครับ
ยังเจอทดสอบละเอียดลึกยิบ
ถูกครับ
อืมนี่ความจริง
ยิ่งไอ้ตัวละเอียดตัวดีนี่ยิ่ง
อืม
โอ้โฮ ยิ่ง อื้อฮือ
นั่นแหละแม่นะครูบาอาจารย์
ผม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเฉยไม่ใช่เฉยเพราะอะไรดิ
ครับ
ท่านรู้หมดนิ่งเฉย
ตัวเองนี่แหละครับแม่
ท่านนิ่งดู
ตัวเองนี่แหละ หรือว่าไอ้ตัวละเอียดนี่เรา
มันเอายากตัว
แม่ มันยังไม่ผ่าน
อืมยากมันเพราะว่าเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยเรานึกว่าทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆใช่ไหมอ่ะ
ครับ ครับ
พอเจออย่างนี้มันก็นึกว่าใช่
ครับ
อืมมันก็ใช่อยู่หรอกมันมันมันไม่ว่าไม่ใช่แต่มันจะมากจะน้อยเท่านั้นแหละ
ใช่ครับแม่
เออบางบางทีมันความรู้สึกนั้นๆมันยังอยู่ในสัญญาเดิมอยู่
ครับ
กว่าจะล้างสัญญาเสร็จเย่สัญญาหมดเกลี้ยงเด้
ครับ
มันจะหูเด้อาจารย์แต่แต่แต่ละท่านท่านพูดนะ
ครับ
อย่างหลวงพ่อชินทรัพย์หลวงตาชินทรัพย์นี่ท่านก็อยู่ตั้งห้าปีท่านถึงออกมา
อืม ใช่
ท่านว่าเก็บตัว
ครับ
แม่ก็เลยมานึกถึงตัวเองว่าแม่ไม่ได้เก็บตัวแต่แม่ไม่อยากพูดกับใครเฉยๆ
ครับ <laughs>
<laughs> จะอยู่ตามธรรมชาติตัวเอง
ครับ
ไม่อยากรับรู้อะไร
ครับ
มันมันเป็นอย่างนั้นดี
ครับ
มันก็ห้าปีหกปีเราดีเจ็ดปีนี่เราดี
เออ ไอ้นี่มันเหมือน
เออ
มัน มันเหมือน ถึง
เออแม่ก็เลยว่าอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้เราเราไม่สนใจอะไรอะไรเลยนั่นเห็นบ่
<chuckles> ถึงเวลา <chuckles> ครับ ครับ
อ่ามันมันมันเขาเปลี่ยนไปหรอกคุณ
ครับ
ถึงเวลาเขาจะจับเราพวกคุณลงมาเองหรอกคุณเอ้ย
อืม นั่นแหละ ม มัน
อืม
ผมก็นั่นแหละ ม มัน มันเหมือนถูกสั่งให้มาเหมือนกันนะ
โอ้มันมันมันยังไม่ถึงวาระของเรา
บางที ครับเนี่ย
อืม
เหมือนถูกสั่งว่า เออ ต้องมามาทำคลิปอย่างเงี้ย
แมน ถึงถึงเวลาแล้วมันมันจะออกมาเองมันมันจะมันจะเกิดของมันเองขึ้นหรอก
ครับ ครับ
เพราะเรากำหนดมาแล้วนี่ไม่คิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่แม่มานึกหวนถึงตั้งแต่แม่ปฏิบัติธรรมทั้งอยู่หนองเชียงทุนท่านอธิษฐานแม่อธิษฐานอย่างนี้จริง
ครับ
ๆแม่ไปพูดที่ไหนขอให้มีคนเชื่อฟังเนี่ยเออแล้วปฏิบัติตามอืมขอให้ให้ให้รู้รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ตามตัวของเฮาไปคือกันนี่นี่คำอธิษฐานของแม่มีนะ
ครับ
แต่แต่อธิษฐานแล้วแม่ก็แล้วไปดิ
ครับ
แม่ก็มาหวนถึงว้ายก็เคยอธิษฐานไว้นี่แม่ก็เลยมันก็ดูเหมือน
อืม
มันก็เลยดูเหมือนนี่
ครับ
เอาอีหลีดิหนีมันก็หนีหนีนะ
<laughs>
มันก็เลยเหมือนหลวงตาชินทรัพย์พูด
ครับ
ไม่ว่าที่แห่งหนตำบลใดตัวธรรมของเราเนี่ยถ้าเราเคยเคยปฏิบัติที่ไหนแต่ชาติก่อนมัน
ครับ
มันจะกลับมาที่นั่นทุกที่นะจะบอกให้เขาจะมา
อืม ครับ
จะมาล้างสัญญาหมด
ครับ
อืมแม่สังเกตดูตรงไหนตรงไหนโอ้ มันสัญญาเดิมมาแต่ตะกี้ละ มันจะปรากฏให้เราเห็นทุกที่ทุกที่
ครับ
อืมแล้วมันก็ปล่อยวางมันมันมันจะเบื่อหน่ายแล้วมันก็ปล่อย
ครับ
เบื่อขนาดนี้จะร้องไห้ร้องโฮอยู่เหมือนบ้าคนเดี
ครับ
อืม มันเบื่อ ไม่ได้ดีใจนะมันเบื่อไม่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอะไรก็ช่าง
ครับ
ไม่ถึงโอ้ยเบื่อ
ครับ
มันก็เลยถูกคำว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อกระทำให้แจ้ง นะ
ครับ
เออคันเห็นตัวเห็นตัวเน่าแล้วนี่ มันก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายมันก็อยู่ในคำเอ่อเพิ่นภาวาเนาะ เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลพระนิพพานนั่น นี่เป็นคำอธิษฐานของเราตั้งแต่สมัยที่เราเข้าปฏิบัติใหม่ๆจนกระทั่งวันนี้
ครับ ครับ
เออมันเป็นที่ มันก็เลยคำคำ คำพระพุทธเจ้าสอนทุกแต่ละคำมันเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่ครับแม่
เออบางคนอย่าไปอย่าไปพูดตรงๆก็คืออย่าไปประมาทคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นละ
ครับ
แม่จึงว่าอย่านะอย่านะแม่เห็นแล้วยังบอกว่า ที่ประมาทของคุณนั่น ก็คือกิเลสของคุณจากคุณเสวยไง
ครับ
ถ้าคุณเอาไว้ในใจเรื่องมันจะไม่เกิดหรอก
อืม ถูก
นี่คือความจริงทุกคนมีหมด
ครับ
เออทำมีหมดอย่างแม่ก็เป็นไม่ใช่ไม่เป็น
ครับ
มันมีความรู้สึกนั่นเราก็ก็ภาวนามันทิ้งดิมันออกจากจิตของคุณดิ
ครับ ครับ
เออนั่น มันมีทุกอย่างดิเขาเขาเขาไปบางคนเขาเขาไปดิเขาไปปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาบอกว่า อยากมาลองเบิงมันสิเป็นจังใด
อืม
คุณก็บอกคุณแล้วว่ามาลองเบิงมันสิเป็นจังใด
ใช่ ครับ
คุณจะไม่ได้อะไรเลย
ก็ศรัทธายังคลอนแคลนอยู่เลย
เขาไม่ศรัทธาเลยนั่น
ใช่
อยากมาลองเบิง
ครับ
มันสิเป็นจังใด
<chuckles>
อืม ไม่ใช่มาเอาไม่ก็มาน้อมเขาจะมาทดสอบ
ครับ ครับ
นั่นจะมาลอง นั่นมันสิเป็นจังใด
ครับ
นะ แล้วคุณก็ได้เป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
เออ มันไม่เข้าเลย
ครับ
มันของธรรมดานี่ อืมเมื่อก่อนแม่ก็เคยหลวงพ่อพูดอยู่ดอก แม่ก็ว่ามันใช่ถึงขนาดนั้นหรือ ท่านบอกว่าปามาสนี่ ไม่ได้นะ นั่นคือตัวธรรมท่านว่า
ครับ
แม่ก็ว่า เอ๊ะ แม่ก็ยังมีเออยู่ มันเป็นกิเลสมันก็ล้างได้นะ แม่ว่า เอ๊ะมันก็เลยเหมือนอย่างท่านพูดจริงๆบัดนี้
ครับ
ดูไปดูมา โอ้ยแม่เลยกลัว
ครับ
ไม่ใช่กลัวของแม่หรอกแม่กลัวพวกคุณไม่ได้
ครับ ครับ
นี่คือความจริงแม่ถึงบอกว่าอย่านะ
ครับ
แม่ไม่ใช่กลัวแม่ไปประมาทใครนะ
ครับ
แม่กลัวพวกคุณไม่ได้
ครับ
มันจะกั้นเลย
อืม
แม่เลยว่าเดืออย่าเดินนี่
ครับ <chuckles>
อืม จริงเจอแล้วสามปีแล้วเจอ
ครับ
ไม่ใช่ของธรรมดา ไม่เคยมีคนมีแต่แม่มีแต่คนว่าแม่ก็ยังว่าอยู่นี่
ครับ
แต่ <laughs> ตัวแม่เองไม่
ครับ
ไม่ มันก็มีในสภาวธรรมของเราเนี่ยเวลามันเกิดมาปั๊บ มันก็อยากด่าเหมือนกันเตะแล้วโดดทิ้งนั่นไง
อืม ครับ
นั่นเห็นบ่
อืม
มันตัดออกไปแล้วนั่นน่ะ
อา เนี่ย กำหนดทิ้งก็รู้เท่าทันนั่นแหละเนาะ
แม่น
ครับ
อืม
พอรู้เท่าทันมันก็ไม่ปรุงนะ ไม่ไปต่อ
อืม มันก็ไม่อยู่สู่สุจิตเลยน้องบัดนี้
ครับ ใช่
มันว่ายึดเราได้บ้านมันมันทิ้งตรงนั้นแล้วนั่น
ครับ ครับ
เป็นมันต้องเป็นอะไรสภาวะธรรมมันเกิดมันในอยู่ในจิตสันดานของเราลึกๆเนาะ
ครับ ครับ
มันยังไม่ทันออกมาซื่อๆเนาะหาว่าอืม
ใช่
พอพอมาปฏิบัติธรรม มันก็แสดงออกมาให้เราเห็น
ครับ
คนรู้ทันกิเลสมันก็รู้ไง
ครับ
คนไม่รู้ก็สงแหละ
ใช่
นั่นแหละคือตามคำสั่งเลย
ครับ
อืมมันเป็นจังสั้น อืม ส่วนมากมันพอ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 อ่าสภาวธรรมเกิดมันจะชอบกลับบ้าน
อืม
แม่สังเกตดูบางคนบางทีไปทำที่แรกมันก็ไม่ห่วงลูกหรอกเนาะ
ครับ
ทำไปทำมาห่วงลูกเลยบัดร้องไห้ ลูกก็ร้องไห้ตามแม่เลยแม่เห็นแล้ว
ครับ
ก็เลยไปเอากันมา
<chuckles>
สำคัญอยู่ที่คุณไปปฏิบัตินี่
ครับ
คุณอยู่กับครูบาอาจารย์ทำไมคุณไม่ส่ง ส่งแล้วท่านจะช่วย แล้วอาการนั้นมันจะ มันก็ดับของมัน
ครับ
อืม แล้วก็มันสำคัญอีกท่านะคนเป็นทุกวันนี้เพราะอะไรโทรศัพท์
ใช่
แม่จะเป็นจังไงปวดแขนปวดขาคือสิตายนี่แหละปวดแห้งแห้งโอ้ยจะกูเป็นอหย่างเอ้ยแม่มาพาแม่ไปหาหมอเนี่ยไอ้ลูกก็ไม่รู้เรื่องว่าคือสภาวะธรรมตัวเองก็ไม่รู้เรื่องว่าสภาวะธรรม
อืม ครับ
มามาเอาแม่มาเอาแม่คือขนมไม้ไปงอกงอกก็บ่สบายลากกับวันค่ะประจำบางคนไม่ลาเลยไปเลย
ครับ
อืม มันจะต่างกับแม่แม่ถึงบอกว่าโอ้ไม่เหมือนกัน
ครับ
ไอ้เราไปกลัวลูกเราไปเอามา
ครับ
ไปอยู่หนองจิงทูสภาวะธรรมเกิดอย่างหนักเนาะตามองไม่เห็นเนาะ
ครับ
วิ่งลงไปหาอาจารย์บอกอาจารย์พี่เลี้ยง
ครับ
ท่านบอกว่าบุญเกิดแล้วโยมแม่โยมแม่บุญเกิดแล้วขึ้นไปกำหนดให้มันทันให้มันทันขึ้นไปขึ้นไปกำหนดนาก็กันพอไป ไปมานี่ ไอ้เรามาบอกท่านเนี่ย เพื่ออย่างนี้ในจิตของเราบอกว่า
ครับ
ผู้ขาสิหายบ่พระอาจารย์ผู้ขาผู้ขาญาติผู้ขาตาบวมบางทีลูกผู้ขาสิมายามแล้วเขาจะมาเอาผู้ขากลับบ้านผู้ขาไปกลับมันต่างกันกับคนอื่น
อืม ครับ
เอ๊ะ เห็นว่าแม่ไปอยู่เห็นลูกไปลงไปม่านมากเลย
<chuckles> กลัวเขาจะเอากลับ
ทุกท่องแม่ดูเหมือนจิตเขาไม่จะวิ่งหนีเลย
ครับ
แต่ไม่ต้องต้องประคอง
ครับ
กำหนดไงคำกำหนดไงประคองไว้เออ กามอาการนี่
ครับ
เออแต่เราก็แสดงไม่ได้กับลูก
ครับ
เขาดีใจที่เราจะเขาจะเห็นแม่
อืม
เราก็ต้อง กำหนดดูอย่างนั้นล่ะ
ครับ
เออที่ไหนได้นั่นคือการไปวาง
ครับ
อืม แม่ก็เลยรู้ไง
<chuckles>
ที่รู้มาจากคำสอนครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าทุกอย่างให้กำหนด
ครับ
คือตามคำสอนขั้นแรกขั้นห้าก็จะไม่ชัดหรอกนี่คือความจริง
ครับ
แม่ถึงไม่ไม่ไม่ว่าใคร ขอให้กำหนดตามอาการขอให้เชื่อครูบาอาจารย์แม่พยายามเน้นอย่างนี้เพราะแม่ก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าคนไหนรู้จักขันธ์ห้าปั๊บเนี่ยโอ้คุณเอ้ยไม่ใช่ของธรรมดา
ครับ
มันจะรู้ทันทุกอย่าง
ครับ
ขันธ์ห้าคืออะไรทุกอย่างนั่นแหละมันจะเข้าใจเข้าใจไปเองอืมไม่ใช่พูดเอานะไม่ใช่ยินได้ยินเขาพูดมานะต้องให้รู้ด้วยการสภาวธรรม
ครับ อา ใช่
อืม
เนี่ย บางคนพิมพ์มาน่ะ ถูกหมดทุกอย่างแหละ แต่ ค คุณรู้เห็นตามความเป็นจริงไหม?
หรือคุณฟังมา
เออ หรือคุณฟังมานั่นแหละ
หรือคุณอ่านมา
ครับ
อืมนั่น
น่ะ
มันต้องเอาสภาวธรรมมาวัดกันมันเข้าใจ
ครับ
มีความรู้สึกอย่างนั้นค่ะ
ครับ
มีความรู้สึกอย่างนี้ผู้ที่ตอบก็ตอบตามความรู้สึก
ครับ
อืมถ้าคุณมาว่าคิดอย่างนั้นประเมินอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าคุณน่ะคิดก็ประเมินเอา
อืม ใช่
อืมเป็นจังซัน
ครับ
อย่าคิดเรื่องคิดนั่งคิดอยู่บ้านตั้งยาวหรอกไม่ต้องไปนั่งคิดให้มันเหนื่อยหรอกอยู่วัดน่ะ
ครับ
เอออีหลีดิคิดมันอยู่กับเรานี่เนาะ
ครับ
อะไรมันก็อยู่กับเราเนี่ยเป็นแต่ส่วนมากนะนั่งผมไม่ดูสังเกตคนนั่งก้มหน้านี่ใช่เลย
ครับ
คิดเลยเอาคิดเรื่องนั้นคิดนี่สร้างไปเลยอะไรก็ไม่เกิดหรอก
ครับ
มีแต่คิดก็คิดถึงลูกของตัวบาทโอ้
อืม ใช่
ยตัวบาทเอาก็คิดเนาะ
<chuckles> ครับ
ใครจะเอาอะไรกูไปวะไม่รู้ว่าล่ะ
อืม
อันนั้นกูโอ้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 ไปตัวบาทอันนั้นกูเคยได้เท่านั้นอันนี้กูเคยได้คุณคิดไปแล้วอืมเออคุณคิดบริหารงานคุณจับชับจับชับจับจับอยู่โน่นนี่พวกนั่งคิด
ครับ ครับ
คุณเคยขายคุณก็นับว่าวันนี้กูได้เท่าไหร่แม่เคยคิดเลยแม่ถึงรู้จัก
ครับ
เอออันนี้อันนี้ได้เท่าไหร่สภาวะธรรมคุณไม่เกิดหรอกจิตคุณออกนอกเห็นบ่จิตคุณไปนั่งนับเงินอยู่นู่น
ครับ ครับ
ไปนับว่าจะขายได้เท่าไหร่จะเป็นเงินเท่าไหร่เดือนนึงจะได้เท่าไหร่
อืม
ปลูกมันปลูกว่าปีนี้จะได้กี่ตัน
ครับ
จะใส่อะไรมันมันถึงจะงามคุณไม่ได้ดูกายกับใจคุณเลย
ครับ
คุณเอาเอาความคิดไปปลุกมัน
อืม
มันเลยออกนอกไม่เป็นบุญ
ครับ
นั่นแหละไม่รู้จักขันธ์ห้าอย่างนั้น
ครับ
<laughs> มันเป็นสั้นถ้าเชื่อครูบาอาจารย์อย่างแม่ก็ถึงจะไม่รู้มาก่อนแต่ก็พอก็พอสู้ได้
<chuckles> ถูกครับแม่
คือเราเชื่อเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจขันธ์ห้าใช่ไหม
ครับ
บาดเพราะว่าตั้งแต่เกิดมานี่แม่ไม่รู้จักว่าขันธ์ห้าคืออะไร
ครับ
แม่รู้จักแต่ขันธ์ห้าคือเทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่
เออ อย่างงั้น
นี่คือความจริง
คนส่วนใหญ่รู้อย่างนั้น
ถูกต้องไปเก็บมาขันธ์ห้าไม่แม่เนี่ย
อืม
อันดอกไม้จักคู่ละแม่หาคู่เอาเทียนมาหาคู่แล้วขันธ์ห้าเอามามามาขันธ์แปดกับขันธ์ห้าแม่รู้
เออ ครับ คนส่วนใหญ่รู้อย่างงั้นแต่ไม่รู้ว่า
ใช่ อืม
ขันธ์ห้าในใจ ใน ภายในกาย
ขันธ์ห้าคืออะไร
ครับ
อืมนั่นแหละแม่รู้อย่างนั้น
ครับ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าคือเวทนาคือความรู้สึกอะไรหรอกรู้แต่ว่าขันธ์ห้ามีเทียนห้าคู่
อืม ครับ
ดอกไม้ห้าคู่ขันธ์แปดก็มีแปดแค่นั้นแหละรู้แค่นี้ทุกคนคงจะเหมือนแม่
ครับ ครับ
ถ้าเข้าใจในขันธ์ห้าคือเป็นอย่างนี้เขาจะเดินทำไปเดินเดินทำไปได้ง่ายเออไปตามความรู้สึกก็ได้ง่าย
ครับ ครับ
อืม นั่นแหละ มันต้อง ต้องผ่านขันธ์ห้าเพราะเพราะว่าสภาวธรรมอ่ะมันต้องผ่านขันธ์ห้า
ครับ ครับ
ดี
ถูก
เอา
มันต้องผ่านเวทนาเท่านั้น
มันต้องผ่านตัวพอผ่านมันจะไปเอาความรู้สึกไปจับตรงไหนแล้วโอ้ย
อืม ครับ ใช่ ครับ
เออมันจะกำกำจัดตัวไหนออกมันอยู่ในขันธ์ห้าหมดอ่ะ
ครับ
เออ มันไม่ได้อยู่นอกเด็กกิเลสเรามันอยู่ในขันธ์ห้านู่นน่ะ
ครับ ครับ
แม่นบ่
ใช่
เออ ขันธ์ห้าคือหยังหั่นนั่นเนี่ย มันบ่มีนี่ดอกขันธ์ก็เลยมันก็มีแต่ชื่อมัน
ครับ
คุณจะขันธ์ห้าอยู่ที่ไหนในนั้นน่ะมีแต่ความรู้สึกมีแต่ชื่อของมันอยู่ซื่อๆนี่
ครับ
นั่น แม่ก็เคยเป็นขันธ์ห้าแม่ก็ไม่รู้ยังว่านั่นน่ะ
<chuckles>
เออ
อย่าว่าแต่แม่เลย ผมก็ไม่รู้
<laughs>
<chuckles>
แม่รู้ขันธ์ห้าคือเทียนห้าคู่
ครับ
ดอกไม้ห้าคู่
เออ ยกยกขันธ์ห้า ยกอะไรนั่นแหละ
อ๋อเพราะว่าแม่ไปเก็บประจำไง
ครับ
อืมเก็บดอกไม้ไม่แม่หาครูแน่
อืม
เอาเทียนมาหาครูเด้อมาไหว้พระ ว่าวันศีลบ่
ครับ
เออเราก็เป็นเด็กดอกไม้อีหยังล่ะแม่เออดอกอันนั้นก็ได้ดอกอันนี้ก็ได้แม่นบ่ล่ะเราก็มาให้เกียรติอย่างท่านก็เลยรู้จักว่าขันธ์ห้าเทียนห้าคู่
ครับ ครับ
เทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่
ครับ
แต่เราไม่เข้าใจขันธ์ห้าที่การปรุงแต่งนี้เลย
อืม
นี่คือความจริง
ครับ
คนที่จะรู้อ่ะ มันต้องผ่านการปฏิบัติ
ครับ
จังสี่ล่ะมันจังสิค่อยหู
ใช่
อืม แรกก็ไม่รู้หรอกแต่เชื่อครูบาอาจารย์แม่ถึงไม่โทษใครไงแม่ถึงพยายามบอกว่าให้รู้จักขันธ์ห้ามันจะไปง่าย
ครับ ครับ
เออแต่คุณจะรู้จักขันธ์ห้าคุณก็ก็ก็เชื่อครูบาอาจารย์ก่อนท่านสอนพยายามฟังให้ดีฟังให้เข้าใจ
ครับ ครับ
ขันธ์ห้าคืออะไรมันเกิดอะไรท่านก็พูดนะ
ครับ
ไม่ท่านไม่ไม่ใช่ท่านไม่พูดนะอย่างอย่างหลวงพ่อท่านก็พูดแล้วท่านก็ทดสอบสองวันสามวันท่านจะทดสอบลูกศิษย์ท่านนะ
ครับ
เออสัญญาคืออย่างอีหยังท่านก็ถามเนี่ยไม่ใช่ท่านมาถามดิ
ครับ
ขันธ์ห้ามีอีหยังแน่ เห็นไหมล่ะ
ครับ
แต่บางคนก็ตอบได้นะ
ครับ
แม่ก็รู้ว่าตอบได้แต่ไม่รู้
อืม
ก็ตอบตอนที่ท่านตอบคุณไง
ครับ
ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างคุณก็ได้เอาความจำนั้นไปก๊อปพอท่านถามปั๊บคุณก็ตอบปั๊บ
อืม
แต่คุณไม่รู้ขันธ์ห้าที่แท้จริงหรอก
ครับ
นั่นแต่รู้เพียงว่าได้ยินที่ท่านว่า
ครับ อืม แต่ยังไม่
ได้
ร ไม่รู้สภาวะ
ไม่ไม่รู้สภาวะคือมันเกิดอะไรบ้าง
ครับ
ไม่รู้ความรู้สึก
ครับ
ไม่รู้ไม่ใช่แม่ไม่รู้ถ้าคุณรู้จากขันธ์ห้าเนี่ยคุณจะตอบความรู้สึกต่างหากเรา
ครับ
นั่น แม่ก็เลยรู้คุณพูดอะไรพูดไปเถอะ
ถูก ครับ
อืม อืม บางทีแม่ก็เบรกอยู่บ้าง
ครับ <chuckles> ครับ
บางทีไม่เบรกเลย จะหลงมากนะแม่พูดน้อยๆแค่นี้
ครับ
ขอให้ถามมาหลงหยังแม่จะตอบตอนนี้ถ้าคุณบอกว่าไม่หลงชำเลียงตาไม่พอใจแม่ก็หยุดละบัด
ครับ อืม
อ้าวเขารู้มากเลย
ครับ
เราก็ต้องเบรกเราก่อน
ใช่ <chuckles>
เราเป็นบ้าแล้วบัดเขาไม่ใช่เขา
ครับ <chuckles>
เราก็ต้องเบรก เออถ้าถามมาคือเขานอมดิ
ครับ ใช่
ขันธ์ห้าคืออหยังเป็นอหยังก่อนหลงคืออหยังโอ้ยหลงมันเป็นจังสี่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 
อืม
คนนั้นแหละจะได้ธรรมะ
ครับ
แม่สังเกตแม่สังเกตเพราะว่าแม่ตัวแม่ก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
แม่ฟังครูบาอาจารย์สอนเนี่ยแม่จะถามเลยเพราะว่าแม่เป็นคนโง่ไง
ครับ
อ่ะมันเป็นยังไงล่ะหลวงพ่อ บางคนก็ผลักเราออกเลย
ครับ
ผลักไม่ให้ถามแกไปถามเพิ่น
ครับ
เอ้าให้เราไม่รู้นี่เราอยากรู้นี่แม่นบ่
ครับ
เราไม่ถามคนเดียวตอบปั๊บคนกี่คนรู้เราเหมือนเรา
ครับ
แต่เขาจะเขาจะไปปฏิบัติตามหรือไม่ไม่รู้
ครับ
อืมมันเป็นจังซั่นแม่ก็เลยถามเพราะเราอยากรู้
ครับ
ยอมเป็นคนโง่
ใช่ <chuckles>
นั่นแหละใครจะว่ายังไงไม่ไม่สนยอมโง่ดีกว่า
ครับ
คนที่โง่น่ะคือ
อา นี่แหละคน คนยอมโง่อะจะได้ คนอวดฉลาดเนี่ยมันจะไม่ได้อะไร
เออ บ่ได้แล้วเขาจะว่าฮู้แล้วเขาก็จะบ่เว้าเด้
ครับ อืม
อืมไม่ว่าเราว่าเขาล่ะลองดูซิถ้ามีคนรู้กว่าคุณคุณจะเงียบเลย
ครับ ครับ
เออถ้าเขาถามว่าจังซั่นสินั่นคือเขาอยากรู้เด้บัด
ครับ
เขาอยากเขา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 รู้ว่าเขาทำผิด
ครับ
เขาอยากรู้มันว่าเราก็บอกเขาเขาเลยรู้เด้
ครับ
ไอ้ที่คนที่คนรู้เลยบัดเขาจะไม่บอกเพราะว่าบางทีเขาคิดว่าคุณรู้จริงๆบางทีท่านท่านนึกว่าคุณรู้จริงๆ
ครับ อืม ใช่ อันนี้จริง อันนี้จริงครับ
อืม
อืม
ท่านก็เลยไม่ได้สอน
ครับ
มันมันมันเป็นอย่างนี้อืม
แล้วมัน มันอยู่ที่แม่กล้าถามด้วย
โอ้ยกล้าถาม
บางคนไม่รู้แต่ก็ไม่กล้า
แม่ไม่รู้แม่อยากรู้
อืม ครับ
ความอยากรู้ของแม่ก็กระจายไปสู่เพื่อนๆ
ครับ ใช่
อืม
ไป ไป ได้อานิสงส์ไปสู่คนอื่นด้วย
แม่นคนที่ไม่กล้าถามเลยได้ก็มี
ครับ
โอ้ไม่ใช่ทุกที่ถามผู้เดียวกูเลยหูเลยว่า
อืม
รากเท้าของเฮาอยู่พุ่น
เออ <laughs> ใช่
คือความจริง อืม
<chuckles>